สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่าน สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้กลับมาพบกับครูเตยอีกแล้วนะคะเด็กๆ เด็กๆจำได้ไหมคะว่าเมื่อวานเราเรียนเรื่องอะไรกันไปแล้วคะ ใช่แล้วเราเรียนเรื่องเกี่ยวกับพลังงานคืออะไรแล้วก็มีพลังงานรูปแบบใดบ้างนะคะ แล้ววันนี้นะคะครูเตยก็หยิบยกพลังงานชนิดหนึ่งนะคะ ที่เราได้เรียนรู้ไปคร่าวๆเมื่อวานแล้วนะคะ นั่นก็คือพลังงานลมนั่นเองค่ะเด็กๆ เพราะว่าวันนี้นะคะครูเตยเนี่ยมีกิจกรรมมาให้เด็กๆได้ทดลองเกี่ยวกับพลังงานลมกันอีกแล้วล่ะค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันก่อนเลยดีกว่าว่าพลังงานลมเนี่ยคืออะไรแล้วเขามีประโยชน์อะไรกับชีวิตประจำวันของเรานะคะ ถ้าอย่างนั้นไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ ไปกันเลยค่ะ
พลังงานลมหรือ Wind Energy นะคะ เป็นพลังงานตามธรรมชาติที่เกิดจากความแตกต่างของอุณหภูมิ ความกดดันของบรรยากาศ และแรงจากการหมุนของโลกค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะเป็นปัจจัยที่ก่อให้เกิดความเร็วลมค่ะ และกำลังลมที่ยอมรับโดยทั่วไปนะคะ ลมเป็นพลังงานรูปแบบหนึ่งที่มีอยู่ในตัวเอง ซึ่งในบางครั้งเนี่ย ก็เกิดจากลมอาจจะทำให้บ้านเรือนของเรานะคะ ที่พักอาศัยของเราเนี่ยพังทลายหักโค่นลงสิ่งของวัตถุต่างๆ ก็ล้มหรือปลิวลอยไปตามลมค่ะ
ยกตัวอย่างกังหันลมผลิตไฟฟ้านะคะสำหรับกังหันลมผลิตไฟฟ้าคืออุปกรณ์หนึ่งในการผลิตพลังงานทดแทน ช่วยประหยัดพลังงานเสมือนกับแผงโซลาร์เซลล์เลยล่ะค่ะ กังหันลมมีหลักการที่เหมือนกับพัดลมเลยนะคะ โดยพัดลมเนี่ยจะต้องใช้ไฟฟ้าเพื่อให้หมุนทำงานได้ แต่สำหรับกังหันลมผลิตไฟฟ้าจะใช้ลมเป็นตัวทำให้กังหันลมเนี่ยหมุน เพื่อผลิตไฟฟ้าออกมานั่นเองค่ะเด็กๆ สำหรับประโยชน์ของกังหันลมผลิตไฟฟ้านะคะ ก็คือจะใช้ต่อตรงกับอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆ เช่น ปั๊มน้ำ พัดลมระบายอากาศ ซึ่งระบบนี้นะคะจะผลิตไฟฟ้าได้ก็ต่อเมื่อกังหันลมเนี่ยหมุนทำงานเท่านั้นค่ะ ประโยชน์ข้อที่ 2 คือ กังหันลมผลิตไฟฟ้า สามารถติดตั้งร่วมกับแผงโซลาร์เซลล์เพื่อใช้ในการผลิตไฟฟ้าได้ เช่น โคมไฟถนนที่พวกเราเห็นกันนั่นเองค่ะเด็กๆ และประโยชน์ข้อสุดท้ายคือ กังหันลมผลิตไฟฟ้า สามารถผลิตไฟฟ้าเพื่อใช้ในเวลากลางคืนได้นะคะ ตั้งเวลาทำงานหรือต้องการไฟฟ้าในยามฉุกเฉินก็ได้ค่ะ
สำหรับข้อจำกัดของกังหันลมผลิตไฟฟ้านั่นก็คือ ลมในประเทศไทยมีความเร็วค่อนข้างต่ำค่ะ อาจจะทำให้การกักเก็บพลังงานเนี่ยเพื่อที่จะไปแปรรูปเป็นพลังงานไฟฟ้า อาจจะได้ไม่มากเท่าที่ควรนั่นเองค่ะ และพื้นที่ที่เหมาะสมเนี่ยค่อนข้างมีอย่างจำกัดเลยล่ะค่ะ ในการสร้างกังหันลมนะคะ ก็ควรจะอยู่ในที่บริเวณที่มีลมพัดผ่านอยู่ตลอดนั่นเองนะคะ อีกทั้งยังขึ้นอยู่กับสภาวะอากาศ บางฤดูอาจไม่มีลมนั่นเองค่ะ แล้วก็ยังต้องใช้แบตเตอรี่ราคาแพงเป็นแหล่งกักเก็บพลังงานด้วยล่ะค่ะเด็กๆ
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับความรู้เกี่ยวกับพลังงานลม แล้วก็ประโยชน์ของพลังงานลม เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ประโยชน์ของพลังงานลมเนี่ยมีอะไรบ้างนะ เขาไปใช้ในการแล่นเรือใบก็ได้ใช่ไหมคะ อีกทั้งพลังงานลมยังช่วยผลิตกระแสไฟฟ้ามาให้เราได้ใช้กันด้วยค่ะ ผ่านการผลิตผ่านอะไรเอ่ย กังหันลมนั่นเอง เยี่ยมมากเลยล่ะค่ะเด็กๆ แล้ววันนี้นะคะ ครูเตยก็เลยอยากจะมาพาเด็กๆทบทวนความรู้เกี่ยวกับพลังงานลม โดยการทำกิจกรรม กังหันลมนั่นเองค่ะ กิจกรรมนี้นะคะจะอยู่ในกิจกรรมที่ 2 มีชื่อว่ากังหันลมสุดเจ๋งนั่นเองค่ะเด็กๆ จะเจ๋งขนาดไหนเดี๋ยวเราไปเช็ควัสดุอุปกรณ์แล้วเดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าในถุงกิจกรรมมีอะไรบ้าง ก็จะมีแก้วกระดาษนะคะ คนละ1ใบนะคะ มีหลอดให้นะคะ คนละ2อันนะคะ2หลอดนะคะ เผื่อว่าหากว่าอันแรกพังนะคะ เด็กๆก็จะมีสำรองไว้นะคะ แล้วก็มีไม้จิ้มฟันให้ด้วยนะคะ เด็กๆ และอุปกรณ์ที่เด็กๆจะต้องหาเพิ่มนะคะ ในถุงอุปกรณ์รวมนั่นก็คือ กรรไกรค่ะ สีไม้หรือว่าจะเลือกใช้เป็นสีเทียนก็ได้นะคะเด็กๆ แล้วก็ปากกาเคมีค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปทำกิจกรรม กังหันลมสุดเจ๋งกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เด็กๆนำปากกาเคมีมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมามาร์กจุดกันนะคะ เพื่อที่จะตัดเป็นใบของกังหันลมกันค่ะ จุดแรกนะคะ จะอยู่ฝั่งนี้ค่ะเด็กๆ
จุดไว้แค่นี้ก็พอนะคะ อีกจุดที่2จะอยู่ฝั่งตรงข้ามค่ะ นี่นะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ จุดที่3ค่ะ จะอยู่เกือบตรงกลางนะคะ เยื้องๆมาแต่ไม่ใช่กลางเลยนะคะ ตรงประมาณนี้ จุดที่4จะอยู่ตรงนี้ค่ะ ใกล้ๆกันค่ะ จุดที่5นะคะ จะอยู่ตรงข้ามกับจุดนี้เลยค่ะ และจุดสุดท้ายนะคะ ก็จะอยู่ตรงข้ามกับจุดนี้นะคะ อยู่ตรงนี้เลย เมื่อเรามาร์กจุดได้แล้ว จากนั้นเราก็จะไปใช้กรรไกรตัดแก้วกระดาษกันค่ะ ตัดตามที่เราจุดไว้เลยนะคะ ตัดขึ้นไปตรงๆแบบนี้เลยค่ะ ชึบ ใช้อย่างระมัดระวังนะคะเด็กๆ ชึบ เสร็จแล้วค่ะ ก็ต่อไปนะคะให้เด็กๆนะคะนำไม้จิ้มฟันค่ะมาเจาะรูตรงกลางของแก้วเลยนะคะ ชึบอาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะเด็กๆ นี่เจาะรูเดียวแบบนี้นะคะ รูเล็กๆค่ะ เมื่อเราตัดได้แบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาพับกันนะคะ เด็กๆ พับให้เขาเป็นรอยแบบนี้นะคะโดยให้เด็กๆ พับเฉียงๆนะคะ อย่างนี้เราจะไม่พับตรงขึ้นไปแบบนี้นะคะ เราจะเฉียง เพื่อให้เขาสามารถพัดไปได้นั่นเองนะคะ ชึบ เฉียงๆไปแบบนี้นะคะ พับแบบนี้ทุกอันเลยนะคะ เด็กๆ พับเฉียงไปเรื่อยๆเลย นี่นะคะ เขาก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะคะไปพับกันเลยค่ะเด็กๆ เมื่อได้ลักษณะนี้แล้วนะคะเด็กๆ เราก็จะมาระบายสีตกแต่งกันค่ะ ครูเตยจะเริ่มจากตรงกลางแบบนี้นะคะ เด็กๆระบายสีตกแต่งได้ตามจินตนาการเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำขั้นตอนถัดไปกันนะคะ ตรงใบของเขาเราก็ระบายได้นะคะ บริเวณนี้นะคะ เดี๋ยวครูเตยตกแต่งเสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวครูเตยกลับมาพาทำขั้นตอนถัดไปนะคะ ไปกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใช้กรรไกรนะคะ ตัดเล็มบริเวณ กังหันนะคะ ใบกังหันของเรานะคะ ก็จะทำแบบนี้ค่ะ ตัดให้เป็นโค้งๆเลยนะคะ ชึบ อาจจะตกแต่งให้สวยงามก็ได้นะคะเด็กๆ ชึบ นี่นะคะ ก็ตัดแบบนี้ไปทุกอันเลยนะคะเด็กๆ แบบนี้เลยค่ะ ไปตัดกันเลยค่ะ เมื่อตัดเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะเด็กๆ สวยงามไหมคะ จากนั้นนะคะจะให้เด็กๆนะคะ หากาวมาเพิ่มเติมนิดนึงค่ะ เพื่อให้ติดหนึบนะคะ จะได้ใช้เล่นได้นานๆนะคะ เด็กๆ อาจจะต้องใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ แตะไปที่กาวนะคะ นิดนึง แบบนี้ แล้วเราก็เอาไปทาบริเวณ รูที่เราเจาะไว้ตอนแรกนะคะ ทีนี้เราก็กด ไม้จิ้มฟันลงไปด้านหลังแบบนี้ค่ะ กดลงไปแบบนี้นะคะ เด็กๆ เห็นไหมคะ ก็จะได้ลักษณะนี้เด็กๆลองหมุนข้างหลังดูค่ะ ชึบ เห็นไหมคะเด็กๆ ครูเตยใช้วิธีการหมุนแค่นี้ ก็มีลักษณะคล้ายๆกับกังหันลมแล้วใช่ไหม สวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆ ก็จะให้เด็กๆนำหลอดนะคะ มาแกะออกเลยค่ะ นี่หลอดของเราก็จะเป็นหลอดที่เป็นเกลียวนะคะ สามารถหักได้แบบนี้ เราก็จะนำเขาไปเสียบใส่ด้านหลังของ ไม้จิ้มฟันนะคะ แบบนี้เลย ชึบเมื่อเสียบแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้ค่ะ ทีนี้ก็ให้เราทดลองดูค่ะเด็กๆ ทดลองหมุนดู เดี๋ยวเรามาลองเป่ากันดูนะคะ ว่าถ้าเราใช้พลังงานลมของเราเองเนี่ย จะทำให้กังหันลมตัวนี้เนี่ยสามารถหมุนแบบนี้ได้หรือเปล่านะคะ มาทดลองกันเลยค่ะเด็กๆ นี่ค่ะเด็กๆ กังหันลมสุดเจ๋งของครูเตยเสร็จแล้วค่ะ สีสันสดใสน่ารักไหมล่ะคะ ของเด็กๆเป็นยังไงบ้าง อย่าลืมถ่ายรูปมาให้ครูเตยได้ชื่นชมด้วยนะ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบดูซิว่าพลังงานลมจากตัวเราเนี่ยนะคะ แล้วก็พลังงานลมจากรอบๆตัวเราในตอนนี้ก็มีนะคะ จะทำให้เจ้ากังหันลมสุดเจ๋งเนี่ยสามารถหมุนได้หรือเปล่านะคะ เทคนิคในการที่จะทำให้กังหันลมตัวนี้หมุนได้นะคะ เราจะต้องเป่าเขานะคะจากด้านข้างนั่นเองค่ะเด็กๆเดี๋ยวเรามาลองทดสอบไปพร้อมๆกันเลยค่ะ 1 2 3เห็นไหมคะเด็กๆครูเตยไม่ได้ออกแรงเยอะไม่ได้ออกลมเยอะเลยนะคะ แต่ทำให้กังหันลมของเราเนี่ยหมุนได้ด้วยเดี๋ยวมาลองอีกรอบนึงนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ กังหันลมของครูเตยก็ประสบความสำเร็จด้วยล่ะค่ะ สามารถทำให้หมุนได้ เด็กๆอาจจะลองเอาไปใส่กับพัดลมของเราก็ได้นะคะ นั่นจะทำให้หมุนเร็วกว่านี้ยิ่งขึ้นมากๆเลยล่ะค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมกังหันลมสุดเจ๋งในวันนี้นะคะ เด็กๆก็อย่าลืมอัดคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะเล่าเรื่องราวความรู้เกี่ยวกับพลังงานลมในวันนี้ แล้วก็กิจกรรมกังหันลมของเราในวันนี้นะคะ ส่งมาให้ครูนุ่มครูออยแล้วก็ครูเตยเนี่ยได้ชื่นชมในผลงานของเด็กๆกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูเตยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในกิจกรรมถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ ไปแล้วค่ะ